ปฏิบัติการรับมือเจ้าตัวร้าย PM สองจุดห้า PM สองจุดห้า คือใคร มีความร้ายกาจยังไง และเราจะต้องรับมือยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ PM สองจุดห้า คือเจ้าฝุ่นละอองขนาดจิ๋วที่มีขนาดเล็กกว่าเส้นผมเราถึง ยี่สิบห้า เท่า หรือนึกภาพตามง่ายๆ คือนำเส้นผมมาแล้วผ่าเส้นผมของเราออกตามแนวยาวนะคะ ผ่าออกเป็น ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่ง ส่วนจาก ยี่สิบห้า ส่วนนี้ละค่ะ คือขนาดของฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว ซึ่งมันเล็กมากจนแม้กระทั่งขนจมูกของเราเนี่ยไม่สามารถกรองฝุ่นละอองชนิดนี้ไว้ได้ ความน่ากลัวของมันเริ่มต้นจากตรงนี้นี่แหละค่ะ ทันทีที่เราสูดอากาศหายใจเอาฝุ่นละอองกลุ่มนี้เข้าไป มันจะพุ่งตรงเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเราทันที โดยเข้ามาตามหลอดลมแล้วเข้าไปสู่ปอด ซึ่งมีถุงลมนับล้านทำหน้าที่ช่วยดักของเสีย ฟอกอากาศดีเข้าสู่ร่างกายของเรา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอยู่ตรงนี้ ความร้ายของเจ้า PM สองจุดห้า คือ มันตัวเล็กจิ๋วจนสามารถทะลุผ่านเข้าไปยังกระแสเลือดในร่างกายของเราได้อย่างสบายๆ ในร่างกายของเราจำเป็นต้องได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยเลือดคุณภาพดี และผู้ที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายก็คือ หัวใจ หัวใจทำหน้าที่ปั๊มเลือดไปเลี้ยงสมองก่อน โดยหารู้ไม่ว่ามีเจ้าตัวร้าย PM สองจุดห้า แฝงตัวเข้าไปขัดขวางระบบการทำงานของสมอง เมื่อเจ้า PM สองจุดห้า เข้าไปขัดขวางการทำงานของสมองในปริมาณมากขึ้นมากขึ้น เลือดถูกส่งไปหล่อเลี้ยงไม่เพียงพอ การทำงานของสมองก็ยิ่งแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ เกิดภาวะเส้นเลือดสมองอุดตัน หรือที่ร้ายแรงที่สุดอาจถึงขั้น เส้นเลือดในสมองแตกเฉียบพลัน อย่างที่หลายคนเรียกกันว่า stroke บางรายอาจป่วยเป็นโรคปอดบวม มีภาวะหัวใจขาดเลือด เป็นโรคถุงลมโป่งพอง หรือหนักจนถึงขั้นเป็นมะเร็งปอด ความอันตรายของ PM สองจุดห้า นี้นะคะ จะมีความรุนแรงมากในเด็กผู้สูงวัยและผู้เป็นภูมิแพ้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเพิ่มความระมัดระวังในกลุ่มคนเหล่านี้ ทาง unicef นะคะได้แนะนำวิธีการรับมือกับ PM สองจุดห้า มาดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือเมื่อมีมลภาวะทางอากาศสูง หรือที่เรียกง่ายๆว่าอากาศสกปรกมากๆนะคะ ให้เราอยู่ในบ้านหรืออยู่ในตัวอาคารที่ ปิดมิดชิดนะคะ แต่ถ้าเราจำเป็นต้องออกข้างนอกบ้านนะคะ ให้เราสวมใส่แมสหรือว่าหน้ากากที่ช่วยกรองมลพิษได้นะคะ ข้อที่สามคือถ้าพอเป็นไปได้นะคะ ให้เราติดตั้งเครื่องกรองอากาศภายในบ้านนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ให้เราเลือกทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามิน อี และโอเมก้าสามนะคะ เพราะจะมีสารแอนตี้ออกซิแดนท์ที่จะช่วยเราต่อสู้กับเชื้อโรคได้อย่างแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
INPRAYGROUND. The freedom space for learning and playing.